น้องครับวันออกพรรษา เราจะมาเก็บเชลยวันออกพรรษาไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับ เอา เจ้าหนึ่งกุกเสียงใหญ่ออกมาเทสด้วยนะครับ เอาต่ำๆอย่างนี้แหละนะครับ เย็นๆแล้วเดี๋ยวนกจะเข้ารังซะก่อนนะครับ เข้าที่นอนซะก่อน แต่ว่าไม่รู้จะทำงานหรือเปล่านะครับ เพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่คนเล่นประทัดครับ โอ้ย นึกว่าจะไม่มี เอาละนะครับ มาลุ้นกันว่าจะมี ว่าเขาจะทำงานไหมนะครับ ตอนนี้กำลังเรียกนกป่านะ มองเห็นแต่คอนขาวๆ เรียกถี่เลยนะ เรียกถี่ยาวเลย